สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วหมากฮอสม่วนๆครับ ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่าครับ พจน์มักคว่ำเซียนเฒ่ามักหงายครับ มาลุ้นกันครับ ขึ้นซ้ายไปครับ ขึ้นซ้ายไป ขึ้นซ้ายไปอีกครับ สไตล์บ้านๆ สไตล์บ้านๆ ขึ้นซ้ายกินเลยครับผม มาแบบนี้ ขึ้นซ้ายอีกครับผม เข้ากินเลยครับผม มาอย่างนี้ เข้ากินดี ดีไหมครับ เข้ากินดีครับ เข้ากินเลยครับผม อ้าว ต่อด้วย ขึ้นไปกินอีกครับ ดูซิว่าเป็นยังไงครับ เซียนเฒ่าก็เอาแผนสำรองมาขึ้นมาอีกเหมือนกันครับ พจน์ก็เข้ากินอย่างเดียวครับ พจน์ขึ้นกินนะครับ อาจจะช้านิดนึงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขึ้นไปกินอีกครับพ่อแม่พี่น้องครับ เซียนเฒ่าก็สำรองขึ้นมาอีกครับ พจน์ก็บ่รอช้าครับ เข้ากินอีกเช่นเคย จะช้านิดนึงพ่อแม่พี่น้อง กินครับ ถึงคราวนี้ว่ามีตัวเขากินก็ต้องต่อแล้วครับผม ทางที่ดีสุด ต่อรถหน้าขึ้นไป ต่อรถหน้าขึ้นไปครับ อย่ามาอีกตัวหนึ่งแล้วต่อได้แล้วมันเนี่ย ต่ออีกครับผม <coughs> มันเป็นสูตรแล้ว เดินทางเข้าฮอตแล้ว เซียนเฒ่าจะขึ้นมาต่อแล้วครับผม บายขึ้นขวาไปก่อนครับ ตัวเดียว ตัวเดียวเดียวเซียนเฒ่าก็ต่อแล้วครับ ได้เปรียบครับหมากสูงกว่าครับ หมากสูงกว่าครับ ไปเตรียมจอฮอต ขวาตีซ้ายที่ อ้ายซ้ายเตรียมจอฮอตแล้วครับ ขวาไปก่อนจอก่อน ขวาไปก่อนจอฮอต ซ้าย เตรียมเข้าฮอต เซียนเฒ่าเข้าฮอตไปแล้วครับ เข้าฮอตซ้ายก่อน เซียนเฒ่าที่ขาฮอตครับตีเสมอ ต้องถอยฉากออกมาทันทีครับ ได้โอกาสเข้าฮอตแล้วครับ กินเลยครับ กินฮอตครับ อืม ลงมุมไว้ก่อนครับผม ยี่สิบห้าตาเสมอครับ คงจะบ่ถึงแล้วครับผม ยี่สิบสามตาเสมอคงจะบ่ถึงแล้วครับ เฮ็ดจั่งใดดีครับกินฮอตเลยครับผม อ้าว มาแล้วครับ เตรียมกาฮอต เซียนเฒ่าขึ้นมาตัวนั้น จั่งใดก็ปิดบ่บังบ่อยู่หรอกครับผม ไป ถึงเลยครับ ขาฮอตครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กระดานหน้าเจอกันไหมครับผม ขอบคุณหลายๆ